สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้มาดูการทำแคบหมูนะคะ การทำแคบหมูครูพันธุ์วันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ครูพันธุ์ต้มไปสักพักแล้วค่ะ ขั้นตอนวิธีการนะคะ ก็ เหมือนเดิมเลยค่ะนำหมูสามชั้นมาแล้วก็ล้างน้ำส้มสายชู ล้างน้ำเกลือให้สะอาด แล้วก็มาแล่ในส่วนที่เป็น หนังกับมันนี่ค่ะเอามาทำแคบหมู ส่วนที่ อ่าเป็นเนื้อติดมันก็เอาไปทำหมูแดดเดียวค่ะวันนี้ส่วนที่มาทำแคบหมูสามกิโลค่ะสามกิโลค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วค่ะเอ้า น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ หมูสามกิโลเนี่ยคุมพันใช้น้ำในหกแก้วนะคะ ใช้น้ำหกแก้ว อ่า ใช้น้ำส้มสายชูสามทัพพีค่ะ ใช้เกลือ หนึ่งช้อนค่ะเกลือหนึ่งช้อน แค่นั้นค่ะพี่น้อง ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยค่ะเพราะว่าแคบหมูเขาจะอร่อยของเขาในตัวเลย มีแต่เพราะเกลืออย่างเดียวก็อร่อย เริ่มเริ่มแห้งแล้วค่ะนี่ค่ะเริ่มแห้งแล้ว น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วค่ะน้ำมันก็ออกมาผสม กับน้ำนี่แหละค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกมาผสมกับน้ำแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มีน้ำมันออกมาด้วยแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธุ์ตุลากันขอบคุณเลยหลายค่ะ เดี๋ยวครูฤทธิ์ก็จะสับกระเทียมเตรียมเตรียมทำหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง เป็นสองครั้ง ก็เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินค่ะพี่น้อง ทำแคบหมู ถ้าเราทำแคบหมูเนี่ยก็คือ ทำจากหมูสับค่ะ อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนกระทะนะคะคุณฤทธิ์ขาช่วยหน่อยค่ะ ปึ๊บพี่น้องเปลี่ยนใส่กระทะนี่ก่อนค่ะ ปั๊บนี่ค่ะเรียบร้อย มา โอเคค่ะ น้ำมันเริ่มออกมาแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้ำมันเริ่มออกมาแล้ว นี่ค่ะ น้ำมันก็ใสติ้งเลยค่ะ น้ำมันก็จะใสขึ้นมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้คือน้ำมันออกมาแล้ว นี่ค่ะ วิธีการทำแคบหมูนะคะ ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องแล้วก็เทคนิคการสอนภาษาไทยค่ะ แล้วก็ การ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกินเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะคะพี่น้อง เพราะว่าคุมพันก็เกิดเป็นลูกชาวนาเป็นลูกชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ครอบครัวคุมพันก็มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนค่ะ ต้องดิ้นรนทุกอย่างทำงาน เลี้ยงชีพ จนประสบความสำเร็จค่ะด้วยก็มาจากความเพียรพยายามความวิริยะอุตสาหะค่ะพี่น้อง ต้องประหยัดอดออมด้วยทุกอย่าง เราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยยาก กว่าจะเลี้ยงคุมพัน เติบโตมาแล้วก็ ส่งเสียให้เราเรียนเนี่ยค่ะ เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณบิดามารดา ดูแลท่าน ให้ท่านมีความสุขที่สุดในบั้นปลายชีวิตเนี่ยค่ะ แต่อาทิตย์นี้ครูพันธุ์ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้พาคุณพ่อไปหาหมอนะคะติดงานเดี๋ยวเคลียร์งานโรงเรียนก่อนน่าจะเป็น อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าถึงเดี๋ยวดูก่อนค่ะ ว่าจะติดภารกิจอะไรช่วงนี้ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้ก็คือเราต้องเจียวไปเรื่อยๆค่ะจน จนไอ้หมูนี่เหลืองกรอบ แตกปอแปะปอแปะแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่ในขั้นการเจียวอยู่ ไปเรื่อยๆค่ะ โอ้น้ำมันพี่น้องเบิ้ง น้ำมันหลายหลายคนใส่ติ้งเลยค่ะเนี่ย ดูดู เอฟ ซี เบิ้งว่า น้ำมันนี่ค่ะ เราได้ใช้ประโยชน์ ทำกับข้าวก็อร่อยค่ะน้ำมันหมูหอม จะผัดจะทอดจะอะไรก็อร่อย ปิดแล้วลงมา มาแล้วเหรอใคร เริ่มเหลืองเริ่ม เริ่มจะแตกป้อแป๊ะป้อแป๊ะแล้วค่ะพี่น้อง น้ำมันเยอะมากเลยค่ะพี่น้องคนนะ โอ้ไข่ทิ้งเลยค่ะ อันนี้คุณพันต้องตักน้ำมันไว้ ไว้ใช้ก่อนนะคะเนี่ย เพราะว่าน่าจะแช่ไม่หมด อ่าเยอะเยอะมากเลยค่ะคุณเลขาขอภาชนะสองใบเลยค่ะ ใบหนึ่งก็ แบ่งน้ำมันไว้ใช้ประโยชน์อีกใบหนึ่งก็ เอาแช่ แช่กากหมูเนี่ยค่ะ แช่แคบหมู เริ่มแตกปุ๊บ คุณบอลก็จะตักน้ำมันไว้ใช้เลย นี่ค่ะเยอะมาก ขนาดนี้นะคะเนี่ยให้เขาแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนี่แหละค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อย นี่ค่ะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง แคบหมู วันนี้ต้องสีสวยแน่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้ นั่นแหละค่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้ นี่ค่ะเขาเริ่มแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแบบนี้แหละ โอเคค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เดี๋ยว เราก็จะตักน้ำมันไว้ใช้ก่อน ไว้ใช้ประโยชน์นะคะนี่ค่ะ คุณพันก็จะตักน้ำมันใส่ตรงนี้ไว้ก่อน อ๋อนี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ เดี๋ยวเราเทน้ำมันออกก่อน ปั๊บ นี่ค่ะ โอ้ยสวยเลยค่ะพี่น้อง โอ้โคลิโฟกัสมาตรงนี้ นี่ค่ะพี่น้อง สวยเลิศเลยค่ะ ตรงเนี้ย จะค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหม คุณพันก็จะตักน้ำมันออกไว้ค่ะ นี่ค่ะ ตักน้ำมันไว้ใช้ประโยชน์ คือไม่ต้องไม่ต้องแช่หมดอ่ะเพราะว่าเยอะมาก เราจะได้น้ำมันที่ใสๆนี่แหละค่ะไว้ไว้ ไว้ทำกับข้าวนี่ค่ะ ป๊าบ ตักออกเยอะเลยค่ะเพราะว่ามันเยอะมาก เนี่ยคือผลผลิตที่ได้จากการทำแคบหมู เราจะได้น้ำมันไว้ใช้ประโยชน์ด้วย เยอะมากเลยค่ะ ตักออกเลยค่ะ อ้าวคุณลิขาดูเลยค่ะโฟกัสมาที่น้ำมันเลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำมันสองสอง สองไอ สองอันนะคะก็คืออันนึงก็จะเป็น น้ำมันไว้ใช้ค่ะเราก็แยกออกอันนี้เราก็แบ่งครึ่งหนึ่งมาแช่ เอฟ ซี บางท่านถามว่าคุมพันไอ้ที่มาแช่น่ะคือน้ำมันมาจากไหนก็คือนี่แหละค่ะที่เราเจียวออกมาได้นี่แหละเรามาแช่เลยนี่ค่ะ แล้วในส่วนนี้คุณเรียบซูมมานี่ค่ะนี่ค่ะ ส่วนนี้คือไว้ทำกับข้าวค่ะพี่น้องเบิ้งได้หลายหลาย ได้ประมาณขวด น่าจะถึงขวดนะเนี่ยถ้าเรากรอกใส่ขวดน้ำมันพืชเลยเนี่ยน่าจะได้ถึงขวดเลยตัวนี้แหละคือน้ำมันที่ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะเราแช่แค่นี้นะคะเนี่ย ใช่แช่แค่นี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ การทอดรอบสองตอนนี้ครูมันก็จะกับครูฤทธิ์จะไปทำหมูเด็ดเดียวก่อนค่ะ ทำหมูเด็ดเดียวเสร็จปั๊บแล้วก็มาทอดรอบสองพอดีค่ะ อ่ามาดูการทอดรอบสองนะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ช่วงช่วงนี้เราก็ต้องคนด้วย คนให้สุกสม่ำเสมอกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ให้เขาแตกๆฟูๆเลย เอา ให้กรอบให้ฟูเต็มที่เลยค่ะ ฟูเต็มกระทะเลยค่ะพี่น้อง พอดีอันนี้เพราะว่าพอพอดีกระทะนี้เยอะค่ะพี่น้องครูพันกันเลยว่าเออ สวยเลิศเลยค่ะฟูดีมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวยไหมคะคุณเลขา สวยเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวครูมันจะไปจัดใส่จานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จะไปจัดใส่จานให้ดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาจัดใส่จานให้ เอฟ ซี เราได้ดูนะคะ แคบหมูกรอบๆอร่อยอร่อยค่ะ ฝีมือครูพันธุ์ตุลากันค่ะ อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันนะคะเด้อครูฤทธิ์เคี่ยวเคี่ยวให้ เอฟ ซี ฟัง โอ้โห อร่อยไหมคะครูฤทธิ์คะ
อร่อยครับ
โอเคค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ